รับว่ายังไง ฮะ
ซอดะกอ
ซิกรุลลอฮ์การซิกรต่ออัลลอฮ์หัวข้อนี้นั่นคือหัวข้ออะไร
การ
เออการรำลึกถึงอัลลอฮ์การรู้ถึงอัลลอฮ์ภาษาอาหรับว่าไง
ซิกุลลอฮ์
ซิกรุลลอฮ์การซิกรต่ออัลลอฮ์ อ่ามันเป็นเรื่องยังไงเรื่องเล่าเล่าเรื่องหะดีษนี้ฟังที่
ก็คือว่ามี <coughs> มีซอฮาบะห์มาพูดตัดพ้อกับท่านนบี
อ่า
ว่าแบบ ว่าโอ้ท่านรอซูลพวกคนรวยได้เอาผลบุญไปหมดแล้ว
อืม
คือพวกเขาละหมาดเหมือนที่เราละหมาดพวกเขาถือศีลอดเหมือนที่เราถือศีลอด
อืม
และซ้ำพวกเขายังมีโอกาสได้บริจาคทานด้วยทรัพย์สินที่เหลือใช้ของพวกเขาอีก
อืม
แล้วก็ท่านและท่านนบีก็เลยตอบกลับไปว่าแล้วอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงสร้างสิ่งที่ใช้บริจาคแก่พวกท่านดอกหรือ
อืม
แท้แท้จริงแล้วทุกๆการตัสบีฮ์ก็เป็นการซอดาเกาะห์ทุกๆตักบีรก็เป็นการซอดาเกาะห์แล้วก็ทุกๆตะมีดก็เป็นการการซอดาเกาะห์และทุกๆตะลีลก็เป็นการการซอดาเกาะห์
อืม
และการใช้ทำความดีหนึ่งๆก็ถือเป็นการซอดาเกาะห์การหักห้ามความความชั่ว แม้ แม้แม้แต่ในการร่วมสังวาสกับภรรยาของท่านก็ถือเป็นการซอดาเกาะห์ แล้วก็เขาก็ถามต่ออีกว่า การการที่เราการที่พวกเราคนคนหนึ่งสนองความความใคร่ของเขาก็ได้รับผลบุญด้วยหรือ ท่านรอซูลก็ตอบกลับไปว่าในเมื่อหากเขาสนองความความใคร่ในทางที่ต้องห้ามเขาเขาต้องได้รับบาปมิใช่หรือฉะนั้นทำนองเดียวกันหากเขาสนองความใคร่ในหนทางที่อนุมัติพวกพวกเขาก็ได้รับผลบุญ
หะดีษนี้ใครเป็นผู้บันทึก
บันทึกโดยมุสลิม
แล้วบทเรียนของหะดีษนี้มีอะไรบ้าง
หนึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นปรารถนาของบรรดาซอฮาบะห์ในการแข่งขันการสร้างสม
อ่าดูซอฮาบะห์ใช่ไหมแบบอย่างซอฮาบะห์นี่เขาแข่งกันทั้งคำว่าดี ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ยากดีมีจนอย่างไรเขาก็พยายามทำความดีแข่งกันทำความดี สอง
สองแท้จริงคำว่าซอดาเกาะห์นั้นมีความหมายที่กว้างขวางและทำได้หลายหลายวิธี
อ่าการทำความดีมีความหมายมากมาย ความดีมีหลายอย่างหลายสิ่ง หลายสถานการณ์ ปรับได้ งั้นเราต้องรู้จักการทำความดี ที่เรามีความสามารถ นะครับ อะไรอีก
ก็มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนล้วนแต่มีโอกาสทำการซอดาเกาะห์ทั้งสิ้นเพราะซอดาเกาะห์ไม่ได้หมายถึงการบริจาคด้วยทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น
มีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
นั้นหวังว่านะครับบทเรียนหะดีษเช้านี้ สิ่งที่ เราได้เรียนต้องนำไปใช้ อัลอิลมุบิลาอามัลินกัชชะญะเราะบิลาซะมะริน เราตาลาไอ้นะปราดได้ได้ได้เปรียบเทียบว่าความรู้นี่ บิลาอามัลินถ้าไม่ไม่นำมาปฏิบัติ ไม่นำมา practice กัชชะญะเราะเปรียบเสมือนกับต้นไม้ ต้นกล้วยหรือ ทุเรียนหรือต้นเงาะหรือเราปลูกแล้วเราต้องการอะไรปลูกนะ เงาะปลูกเงาะปลูกต้นกล้วยปลูกต้นเงาะปลูกต้นทุเรียนต้องการอะไรครับ
การผล
ผลบิลาซะมารินถ้าเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่ไม่มี
มีผล
ไม่มีผล ถ้าเรา เอาความรู้เรียนแล้วไม่ปฏิบัตินะครับก็หวังว่าพวกเรานี้จะนำไปปฏิบัตินะครับอามีนอินชาอัลลอฮ์เป็นคนดีของอัลลอฮ์ ไป